เดย์น่าสงสารค่ะเออแม่เชฟ Channel ใช่แล้ว ตอนนี้ผมดูแล้วหาดใหญ่น่าสงสารกว่าชายแดน ใครเห็นด้วยกดตองสาม หาดใหญ่เนี่ยตายเป็นร้อยจำคำผมไว้เลยนะครับผมพูดไม่ผิดสวัสดีจ้าเฮียสวัสดีพี่สุรางตายเป็นร้อยครับเพราะว่ามันยังออกมาไม่ได้อีกหลายมันเป็นแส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 นคนเลยนะหลายแสนคนนะ นะแล้วมันมีคนแก่มีเด็กน้อยเห็นไหมภาพนั้นนะเด็กเอาเด็กขึ้นมาบนคอไว้อ๋อ เอาเด็กนั่งมาบนคออย่างเงี้ยลอยคอไปอย่างเงี้ยเด็กอะนะครับแล้วก็มีคนแก่ติดเตียงแล้วเริ่มเจอศพแล้วอยู่ในบ้านเจ็ดแปดศพก็มีนะ คือมันแบบมันน้ำมันทุน้ำมันท่วมมันคือตายนะพี่ ชายแดนนี่โดนยิงโดนขาคงขาขาดก็ยังไม่ตายนะใครว่าใครว่าหาดใหญ่น่าสงสารกว่าชายแดนกดตองสาม แล้วไม่อึดอัดน่าสงสารกว่าเยอะเลยแหละมันมีคลิปที่เราไม่เห็นอีกมันมีการตายที่เราไม่เห็นอีกคือน้ำท่วมคือมันไม่มีอากาศหายใจคนจมน้ำมันตายอยู่แล้ว นะแล้วเมื่อคืนเขาบอกแล้วว่าน้ำจะขึ้นอีกสองเมตร แล้ว